สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่1นะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลทาง สถิตินะครับ เพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สถิติแรกนี้ก็คือ งวดประจำวันที่ 16 กันยานะครับ รวมทั้งหมด 25 ปี แคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับท่าน ต่อไปก็มาวัดกำลังเลข กันเลยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยานะครับ กำลังเลข 3 ตัวบนนะครับ เลขที่ออกมากได้แก่เลข 2 3 6 8 นะครับ เลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 0 5 7 9 นะครับ โดยมีเลข 3 นะครับออกมากที่สุดนะครับ ส่วนกำลังเลข 2 ตัวล่างนะครับ จาก 0 ถึง 9 นะครับ เลขที่ออกมากได้แก่เลข 5 6 7 นะครับ เลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 0 1 2 3 นะครับ โดยมีเลข 5 ออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปก็เป็นสถิติเฉพาะที่ออก วันอังคารนะครับ รวมทั้งหมด 25 งวดนะครับ แคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับท่าน ต่อไปก็มาวัดกำลังเลขนะ3ตัวบนนะครับ เลขที่ออกมากได้แก่เลข 1 3 5 6 นะครับ เลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 2 4 8 9 นะครับ โดยมีเลข 6 นะครับ ออกมากที่สุดนะครับ ส่วนกำลังเลข 2 ตัวล่างนะครับ จาก 0 ถึง 9 นะครับ เลขที่ออกมากได้แก่เลข 0 3 5 นะครับ เลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 0 1 2 8 นะครับ โดยมีเลข 9 นะครับ ออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปก็จะรวมกำลังเลขนะเฉพาะที่ออกวันที่ 16 กันยายนนะครับ กับเลขที่ออกเฉพาะวันอังคารนะครับ รวมกำลังเลข 3 ตัวบนก่อนนะครับ เลข 3เนาะรวมได้ 19 นะครับ เลข 9 รวมได้ 20 เพราะฉะนั้น ก็คือเลขที่ออกสูงสุดนะครับชนกันสูงสุดก็คือ 3 กับ 9 นะครับ โดยมีเลข3เนาะออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นกำลังเลข 2 ตัวล่างนะครับ จาก 0 ถึง 9 นะครับ ผลปรากฏว่าเลข 5 รวมได้ 17 นะครับ เลข 9 รวมได้ 14 นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นก็คือ 5 กับ 9 นะครับ โดยมีเลข 5 นะครับ ออกมากที่สุดนะครับ ข้อมูลทางสถิติเหล่านี้นะครับ รวบรวมจากคณะผู้จัดทำขวัญใจคนรวยนะครับ นิตยสารพิมพ์ใจนะครับนิตยสารจุกบางจากนิตยสารจัสีมาและนิตยสาร ฮีโร่ซึ่งมี วางแผง ตามตลาดทั่วไปนะทั่วประเทศตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับ หาซื้อไม่ได้ก็ สั่งตรงจากช่องทางบนหน้าจอเลยนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผม ช่วย กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วนะครับ ทันต่อเวลานะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม